ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับพี่เอจาก Acapital อีกแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่กับช่วง รีวิวของที่เข้ามานะครับนะเรียกได้ว่าเป็นของใหม่อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเจ้าไอตัวเนี้ยมันห่างเรียกได้ว่าจริงๆมันออกช้านะมันควรจะออกก่อนงานแข่งล่าสุดนะครับที่เป็น Top Store นะที่เป็น Top Store งานแข่ง Top Store นะที่ว่าร้านค้าเนี่ยไปแข่งกันเนาะก็ออกช้ากว่ากำหนดทำให้พี่เอเนี่ยก็ไม่ได้ไปแข่งนะเพราะว่า deck ไม่พร้อมนะครับทุกคนนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะที่ไม่ได้ไปแข่งอ่ะวันนี้นะครับเราไม่รอช้าแล้วหลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนานเรามาดูรีวิวกันดีกว่านะครับว่า BT05-1 เนี่ยหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยใบไหนน่าสนใจและใบไหน deck ไหนที่จะเป็น meta นะครับน่าสนใจมากๆเลยคิดว่านะอ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เอจะพาไปดูกล่องนี้ก่อนนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอยากให้เราลองมารับชมรับฟังกันดูนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลย มาครับผมอ่ะกล่องนี้นะก็สามารถหาซื้อได้นะครับนะก็ เรียกได้ว่า ประหยัดอยู่นะ135 บาทนะครับกับ ของในชุดที่ได้นะเรียกได้ว่าสายใหม่นะอย่าง Legend Dragon เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ VG Card Shop นะต้องบอกกันก่อนขอสปอนก่อน สามารถหาซื้อได้อ่ะเดี๋ยวพี่จะแกะสดเลยนะครับแกะกันสดๆนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ รับรองว่าถ้าซื้อที่ VG เนี่ยนะมันจะ รับรองได้เลยว่าจะไม่มีการแกะก่อนแน่นอนถ้าซื้อเต็มกล่องแต่มีขายแยกด้วยนะน้องสามารถไปหาซื้อได้อ่ะดูนี้เลยนะครับนี่พี่เอเตือนและบอกทุกคลิปนะทั้งคลิปที่พี่เอทำให้ VG ไปนะแล้วก็ทำให้ของตัวเองนะก็เตือนตลอดนะครับว่าสินค้าเนี่ยต้องดูเสมอว่ามีการแกะตรงนี้แล้วหรือยังนะถ้าแกะแล้วน้องถ่ายรูปไว้เลยนะครับนะแล้วก็แจ้งร้านค้าได้เลยเนาะไม่นั้นน้องเองอาจจะเสีย โอกาสนะเพราะหลังกล่องเนี่ยมันมีค่านะครับ มาดูกันเลยดีกว่า นี่คือหลังกล่องเรามารอดูพร้อมกัน อันนี้เป็นโฆษณาแน่นอน โอเคเลยนะครับมาดูกัน ทีละใบนะนี่คือสวยงามมากนะครับฟอยล์นะเขาทำออกมา ก็ในสำหรับกล่องนี้นะครับก็หลักๆเลยนะก็จะมีพวกสายเขาเรียกว่าไงนะ ของG-Boost นะ G-Boost ใหม่นะครับนะกับ เป็น2บัดดี้นะครับนะมาดูกันว่าน่าสนใจขนาดไหนอ่ะ มาเลยครับผมอ่ะกับใบแรกเลย Evolution Storm We Choose Dragon นะชื่อโคตรเท่แต่มันไม่ใช่ กาเกนทัวร์นะ อันนี้ต้องบอกกันก่อนนะครับ อ่ะมาดู skill สักนิดนึงเป็น monster size 3ของทุกคนครับ หน้าหมื่นหลัง 5,000 3 critical ตัวนี้นะครับ ก็มีความน่าสนใจตรงไหนอ่ะเรามาดูกัน call cost เป็นจ่าย2 gauge แล้วก็ได้ใบบนสุดเข้าสู่ soul ด้วยนะครับ มันบอกว่าหากการ์ดนี้มี Dragon อยู่บนสนามไซส์ของการ์ดนี้ลดลง 2 นะ ก็เท่ากับมันจะกลายเป็นไซส์1นะ แล้วก็บอกว่าเมื่อการ์ดนี้ stand จากความสามารถจั่วหนึ่งแล้วก็ยิงคู่แข่ง1ด้วย นะครับ แล้วก็มี text อีก text นึงก็คือ หากเรามีการ์ดที่มี G Boost อยู่บนสนามในระหว่างการโจมตีที่ไม่ใช่ Link Attack คู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้นะ หากมี G Boost อยู่บนสนามในระหว่างการโจมตีที่ไม่ใช่ Link Attack ของการ์ดนี้ก็คือใบนี้ใบเดียวนะ ถ้าเขามีอยู่นะ ก็จะไม่สามารถที่จะ ปาเคาน์เตอร์ได้นะ แล้วมันมีถึงมีตีได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวมันจะ combo กับใบไหนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันเลย ไปที่หนึ่ง วางไปก่อนในตำแหน่งที่มองเห็นง่าย อาจจะมีแสงสะท้อนสักเล็กน้อยนะครับทุกคน ขออภัย อ่ะ เมลซ่ากาดราก้อนนะครับใบนี้นะเป็นไซส์2นะครับผมหน้า 9 หลัง 1 1 critical นะครับ มี call cost คือได้เอา soul จากได้ soul จาก drop และจาก gauge หนึ่งนะครับ หากเรามี Dragon อยู่บนสนามไซส์การนี้ลดลงก็กลายเป็นไซส์1นะ เมื่อการนี้ stand จากความสามารถนะครับ เลือก monster หรือ item บนสนามคู่แข่งใบถอด soul และทำลาย โรคร้ายถูกใจนะครับ <laughs> เจอปุ๊บถอด soul ระเบิดนะครับ เออ อ่ะโอเคใบที่2อันนี้ก็ยังอยู่ใน Dragon นะเออยังอยู่ใน Dragon นะ ยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ยังอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ มาพบกับใบที่3เลย นี่เลยครับผมกับตัวใหม่นะครับ ที่ต้องเล่นกันแล้วกายกันทัวร์เบดเซนทอร์นี่มาพร้อมกับ skill Gi-Boost Craft เห็นไหมทุกคนเห็นไหมดูชัดๆเลยมี Craft ติดอยู่ด้วยนะ หน้าหมื่นหลัง 3,000 เท่านั้นมี2 critical นะครับผมเป็น Dragon ใส่ได้ทุก flag นะครับ ใครอยากเห็นอะไรแปลกๆ ก็มาลองจัดกันดูได้นะ Chaos Dragon อะไรอย่างเงี้ย นะคอก็จ่าย2 gauge นะ ได้ soul หนึ่งนะครับ แล้วก็มี Gi-Boost Craft มันบอกว่าเมื่อเริ่มต้น attack phase ของเราใน turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามได้ double นี่ไง มันก็จะทำให้2ใบเนี้ย ได้เบิ้ลแล้วเห็นไหมมันบอกว่าลุกจากความสามารถก็แสดงว่าเบิ้ลก็ติดเทคกันเป็นแถวนะครับ นี่แหละประมาณนี้ ต่อเลยนะครับ หากบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ด้วยนะ การ์ดทุกใบได้ triple แทนนี่ แจกกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ แจกกันบ้าไปเลยนะน่าเล่นสุดๆไปเลยนะครับใบนี้นะฮะ ใบถัดไปเลยครับไอฟากาดรานะครับผมใบนี้นะฮะเป็นไซส์1หน้า5หลัง1 1 critical นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีนะถ้าเรามี G Boost อยู่บนสนามนะครับสามารถนำการ์ดนี้จากช่อง drop นะอยู่บนสนามสามารถนำการ์ดนี้ลงช่อง drop โอเคถ้าทำ call monster เผ่ามังกรเทพไม่เกิน1ใบจากบนมือโอเคครับคุ้มมากครับเพิ่ม wave นะครับ นะแล้วก็เขาเรียกว่าไงนะได้ call ด้วยนะแล้วก็เมื่อการนี้ลุกด้วยความสามารถก็ได้รับ2 life ด้วยนะโอเคครับผม มันเล่นในสายของมันแน่นอนอ่ะทุกคนไม่หนีไปเลย ไม่หนีจากสายเลยนะครับ กุนซือมังกรเทวะนะครับวันไฮนะครับ คนนี้ไซส์1นะ หน้า 6 หลัง 1 1 critical เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามสามารถทิ้งการ์ด1ใบบนมือ หากทำได้ gauge แล้วก็นำ Gibus ครับ จากกองขึ้นมืออะต้องใช้นะครับ ยังไงก็ต้องใช้แน่นอนเพราะหา Gibus ครับขึ้นมือสำหรับคนที่เล่นสาย Gibus ครับนะ เมื่อการนี้ stand ด้วยความสามารถนะครับ หากเรามี Gibus อยู่ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบ เก่ง ได้ใช้นะครับ ได้ใช้แน่นอน 1,000% หา Gibus ครับ ถัดมาเลยโอ้ art สวยมากนะครับ เป็นไซส์1หน้า 4 หลัง1 critical 2 critical พูดผิด หลัง1นะครับ มีเคาน์เตอร์นะ reboot ใน turn นี้ หากเราทำการโจมตี 3 ครั้งหรือมากกว่า และเรามี Gibus ครับอยู่บนสนามสามารถจ่าย1 gauge หากทำ call การ์ดนี้จากช่อง drop เราได้นะครับนะก็ call ลงมาได้นะ ก็ตีเพิ่มได้นะครับ มันบอกว่าเมื่อการนี้ stand ด้วยความสามารถก็การนี้ได้รับ1 critical นะ ว้าว แบบนี้นะก็ลำบากแล้วสินะครับ เพราะคนนี้มันแจกครอบเนาะ คนนี้มันบอกว่า เมื่อเริ่ม attack phase ของเราใน turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามของเราได้รับนะ พลังครอบไว้แล้วนะครับ มันก็จะได้รับไปด้วยนะเซอร์ไพรส์นะ เออ น่าสนใจมากๆกับใบนี้นะครับ อ่ะ แบ่งฝั่งกันดีทุกคน Dragon ก็อยู่ฝั่ง Dragon อันนี้เป็น 5 เขานะฮะ เป็นอันคาย SD เนาะตัวนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์นะ บอกว่าเลือก monster ที่มีไซส์2หรือสูงกว่าที่เป็น5เขานะ ไม่เกิน1ใบจากช่อง drop แล้วสามารถนำการนั้น การนี้บนสนามลงช่อง drop เพื่อ call ตัวนั้นได้ด้วยนะ แล้วก็สร้างความเสียหายจากชีวิตเราด้วยนะ ไซส์ของการ์ดนั้นถือว่าเป็น0เถื่อนมาก แค่ใบเดียวก็ทำให้ 5 เขาเถื่อนได้เลย เอาไปเล่นกับ ชุด KD5 ได้นะ KD นะ เอาไปเสริมเล่นได้นะมันทำให้ดำเถื่อนขึ้นนะครับไซส์0มังกรเทพผู้รู้ตามตื่นกาแรบบิทนะครับผม มันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้การนี้นะ สามารถนำการนี้ลงช่อง drop ถ้าทำจั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็มันไซส์0แล้วก็ตีเปิดไปก่อนกลางใช่ไหมเออแล้วก็นำลงแล้วจั่วไป เมื่อการนี้นะครับหงาย stand จากความสามารถนะนำการ์ดไปบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge ด้วย เคาะไปก่อนหนึ่งขี้3ครั้งอะไรประมาณนี้ <laughs> นะ กาเมาส์นะครับมาไซส์0นะครับมันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้การนี้นะสามารถนำการนี้บนสนามกลับขึ้นมือได้นะตีแล้วขึ้นมือโอเค เมื่อการนี้ stand หากบนสนามเรามี G-Boost อยู่ ทุกใบบวก power 5,000 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปเล่นกับสายเก่าได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา นะครับ อ่ะเป็นเวทแล้วนะครับกาอีคัมมอนนะครับไม่ใช่กาคอมมอนแต่เป็นกาอีคัมมอนนะทำอะไรได้มันบอกว่าเอาได้ เมื่อเราโจมตี 3 ครั้งหรือสูงกว่าใน turn นี้ครับ link attack นับเป็น 1 นะจ๊ะเขาบอกไว้นะเคาน์เตอร์นะครับได้ 2 gauge หลังจากนั้นถ้าเรามี G-Boost อยู่บนสนาม call เผ่ามังกรเทพ 1 ใบ ที่มีไซส์ 1 หรือต่ำกว่าจากกองการ์ดเราไม่เกิน 1 ใบ โดยจ่าย call cost นะและสับกองนะครับ ถ้า call จั่วหนึ่งด้วย โอ้ ก็สามารถไม่ call ได้นะก็เอาแค่ gauge หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะ call นะทุกคนไม่มีใครไม่ call หรอกบอกเลย ถัดมาเวทซับ5เขาอีกแล้วดราโกไว้แสงศักดิ์สิทธิ์แห่ง5เขานะครับได้ถ้ามี5เขาอยู่เนาะเห็นไหมชัดเจนเจ็บ2เลือดครับผมเจ็บ2เลือดนะคือเราเจ็บเองนะไม่ใช่จ่ายนะเจ็บกับจ่ายต่างกันนะทุกคนนะที่พี่บอกไว้ก่อนนะครับเจ็บก็คือเราทำตัวเองจ่ายก็คือการจ่ายนะไม่สามารถจ่ายเล่นได้นะครับ อ่ะ จั่วหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเลือกหนึ่งอย่างนะก็คือเลือกว่าจะได้รับพลังชีวิต5หน่วยหรือใน turn นี้ เมื่อการ์ดบนสนามคู่แข่งถูกทำลายก็ยิงคู่แข่ง2หน่วยโอ้โหเฮ้ยเล่นสายดำดำเก่าได้นะที่เจ็บยิงเจ็บยิงอ่ะทุกคนเฮ้ยเถื่อน โอ้โหโหดจัด ยอดศึกเทวะคำรามนี่การ์ดเวทใบใหม่น่าสนใจมากได้เมื่อ คู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่ยกเลิกการโจมตีจากนั้นถ้าเรามี G-Boost อยู่เลือกการ์ดที่ทำการโจมตี1ใบครั้งต่อไปห้ามงัดห้ามลุก โอ้โห เก่งเกิน รีมาดราโกนิกเอ็กเชนนะครับเปิด gauge นะฮะแล้วก็เอา gauge ขึ้นมือแล้ว1ใบจากมือเข้า gauge แค่นั้นเองง่ายๆโอ้รีมาอีกแล้วดราก้อนใบแห่ง5เขาวันนี้เจ็บเลือด1นะได้ gauge แล้วก็นำ5เขาที่1ใบจากช่อง drop ขึ้นมือนะได้ใช้นะครับ สำหรับ5เขานะมีของซับ5เขามาใช้ได้เลยนะ ใบถัดไปครับผมมาศึกเทวะคลื่นเพลิงสังหารนะครับมันบอกว่าได้การนี้ได้เมื่อเรามีการ์ดที่มีคำว่า G-Boost อยู่นะจ่าย gauge หนึ่งแล้วก็ถอด soul ทั้งหมดเฮ้ยของการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบและทำลายการ์ดนั้นนะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ sideboard ได้ทุกคน sideboard นะ soul เยอะๆก็เคลียร์หน่อย ถัดมาครับกาอีสตรีมนะครับไล่ได้ถ้าเรามี G-Boost อยู่นะใน turn นี้เผ่ามังกรเทพทุกใบนะครับไม่สามารถถูก rest และไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือได้อุ้ยคือไล่ทีเดียวคือเป็น turn ปิดครับทุกคน turn ปิดนะเราจะไล่ใบนี้นะครับนะไม่นำขึ้นด้วยแล้วก็เมื่อเผ่ามังกรเทพบนสนามเรา stand ด้วยความสามารถได้รับ life หนึ่งนะ เป็นใบ คือการันตีปิดอะเอาง่ายๆนะครับอ่ะมาดู Dragon อีกสักเล็กน้อยโล่นะครับ Dragon Shield โล่แห่งเทพประยุทธ์กายนะครับเคาน์เตอร์นะครับเลือกอย่างหนึ่งนะหากบนสนามเรามี G-Boost Base อันนี้เป็น G-Boost Base นะอยู่เลือก stand เผ่ามังกรเทพบนสนามหรือว่าครั้งต่อไปที่พลังชีวิตได้รับความเสียหาย การโจมตีก็ความเสียหายนั้นลดลงเป็น0นะครับก็ เหมือนจะมาแล้วหรือเปล่าใบนี้นะใช่ไหม ก็เขาก็เอามาให้เราเผื่อบางคนไม่อยากหาชุดเก่านะก็ใช้โล่นี้ได้นะครับ กาอี Invitation นะครับ มันบอกว่าได้ไม่มี G-Boost craft อยู่ระบุแล้วนะจัวหนึ่งนะใน turn นี้เมื่อเผ่ามังกรเทพบนสนามของเรา stand ด้วยความสามารถนะก็ยิงคู่แข่งหนึ่งหน่วยคือเป็นเวทอเนกประสงค์แบบนี้เยอะมากเลยคนแบบไล่ดักไว้แล้วก็รอ attack ตีอ่ะทุกคนมันจะแพ้แนวแบบห้ามตีอ่ะ นึกออกไหมทุกคน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยดาบแสงมังกรเทพนะกาไลเลเปียนะครับมาดู ชัดๆอ่ะมันบอกจ่าย gauge หนึ่งหักหนึ่งเลือดนะครับหากบนสนามเรามี Dragon อยู่บนสนามนะการ์ดนี้และ monster เผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกทำลายโอเคต้องใช้อันนี้แหละครับไม่ถูกทำลายเนาะแล้วไม่ถูกยกเลิกจากคู่แข่งโอเคครับ โอเคแค่การใบก็โอเคแล้วเนาะการระเบิดก็โอเคแล้วเคาน์เตอร์ด้วยนะครับในระหว่าง turn ของเราหากเรามี G-Boost ครับ อยู่บนสนามนะงัด monster เผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามของเราโอ้โหงัดเพิ่มอีก wave หนึ่งโอ้โห คือถ้าโดนจับ rest ก่อนตีอ่ะทุกคนแล้วกดเคาน์เตอร์นี่มา กดเคาน์เตอร์คนนี้แล้วลุกตีต่อ triple ไม่หายนะครับ เพราะเราไม่ได้สั่งใช้ดาบซัดมังกรเทพนะครับกาไลเอทนะครับหน้า 6,000 เองนะมี equip ก็คือนำเผ่ามังกรเทพบนสนามของเราหนึ่งใบลงช่อง drop แล้วจ่าย gauge เดียวการ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายและ rest ด้วยความ sideboard ได้นะครับการ rest การระเบิดนะถ้าเราโดนบ่อยๆนะขัด rest อะไรเงี้ย นะครับแต่ห้ามตีอีกเรื่องนะ เคาน์เตอร์นะครับหากใน turn นี้เราทำการโจมตี3ครั้งหรือมากกว่าเราสามารถสวมใส่การ์ดนี้บนมือโดยจ่าย equip อ้าว เซอร์ไพรส์สวมได้ด้วยทุกคน และที่สำคัญนะครับให้ Flag Dragon มาด้วยคือซื้อกล่องนี้4กล่องก็เล่นได้เลยนะครับ โอเค Dragon หมดไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดู Legend กันต่อนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเคลียร์สักครู่นะ นี่ Dragon ก็น่าสนใจนะครับน้องๆอาจจะพี่จะเสนอ option ให้นะน้องๆอาจจะซื้อกล่องนี้4กล่องเนาะแล้วไปซื้อ TD ได้นะครับนะก็ประหยัดได้นะครับทุกคนอาจจะไม่ต้องแบบ หรูฟลูหรืออะไรมากมายนะแค่เราเล่นแล้วมัน combo ออกก็ถือว่าโอเคนะครับ มันไม่ต้องจำเป็นไปหามากมายเนาะ พี่เน้นว่าให้มันสนุกดีกว่านะครับแต่ถ้าคุณอยากฟูอยากตึงนะครับต้องจัดกล่องก่อนหน้านี้ด้วยนะ4กล่องนะครับแล้วก็กล่องนี้อีกนะ ก็แล้วแต่นะครับใครอยากจะ มีทรัพยากรขนาดไหนก็จัดตามงบได้เลยนะครับโอเคมาดูไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ละกันว่าเจ้าเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างใน Legend นะครับ เพราะว่า Legend เนี่ยมันอึดอัดมาสักพักแล้วนะ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเราต้องมาดูพร้อมกันเลยมาครับผม นี่ หยิบไปดูนี่การเยอะกว่า Dragon นะปุโรหิตร่างยักษ์นะครับอีรันวานนะครับเป็นไซส์3นะครับหน้า7หลัง7 2 critical นะ call cost คือจ่าย2 gauge และนำการ์ดบนสุดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะมันบอกว่าไซส์ของการ์ดนี้ลดลง1ตามจำนวน Dragon ที่มีในช่อง buddy ของเราถ้ามี2ใบเหลือไซส์1ครับผมถ้ามี3 buddy ก็จะเหลือ0นะจ๊ะมันบอกว่าหากการ์ดนี้อยู่ช่องกลางนะการ์ดนี้และ monster ที่เป็นชื่อ buddy ของเราได้รับ power 10,000 กับ1 critical มาแล้วครับเสริมความ น่าเกลียดให้กับ buddy ของเราแล้วนะมี penetrate double และ soulguard ด้วยนะครับเอาแล้วนะ ความเถื่อนมันมาแล้ว มาเยือนเราแล้วทุกคน โอเค ไปต่อเลยนะครับ มาใบที่2ครับผมอ่ะดู skill กันสักนิดหนึ่ง ผู้วิงวอนแห่งนภาร่างดาวดูริกนะครับเป็นไซส์1นะหน้า3หลัง3 1 critical นะเป็น act ด้วยนะมันบอกว่าเราสามารถทิ้ง Legend Dragon จากบนมือของเราหนึ่งใบ หากทำนะดูใบบนสุดของกองการ์ดเรา5ใบนำดากอสและ Legend Dragon อย่างละไม่เกินใบไม่เกินอย่างละหนึ่งอะแล้วก็นำที่เหลือไปไว้ใต้กองนะครับสามารถใช้ได้1ครั้ง1 turn นะก็หาของมาใช้นะครับ ก็ได้ใช้แน่นอนนะตัวหาของ นะครับติด Legend ก็มีเยอะนะแล้วก็หาของมาใช้เนี่ยก็ถือว่า ทำให้เกมรับเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นนะครับมาครับค่ารับใช้ผู้คอยประคับ ผู้คอยประดับเราเอาชื่อมันยากนิดนึงนะพยายามไม่ใช่ซีเรียสนะครับดูภาพเอานะเมื่อเริ่มต้นใน attack phase ของเรานะหากเรามีดากอสอยู่บนสนามใน turn นี้นะครับการ์ดนี้ได้รับคีหนึ่งบวกกับ double ด้วยนะ การ์ดนี้ได้รับนะ เมื่อการนี้โจมตีถ้าเรามีดากอสอยู่2ใบหรือมากกว่าก็ได้ gauge และได้จั่วนะดากอสก็คือ buddy ของเราอ่ะ2 buddy มันติดดากอสนะทุกคนเผื่อทุกคนอาจจะไม่รู้นะเผื่อหลายๆคนอาจจะยังเพิ่งดู ก็ได้รู้ในวันนี้นะครับว่ามันติดดากอสนะ2 buddy นะนักดาบกำลังเสริมชีฟนะครับเมื่อการนี้ถูกทิ้งจากบนมือนะครับ legend ทุกใบได้รับ penetrate นี่ แจกแผ่น เป็นใบถูกทิ้ง ได้เลยนะครับ ดูนี้อะไรอีก ใครมีย่านะ เมื่อเข้าสนามในช่องกลางนะนำ item Legend Dragon ไม่เกิน1ใบจากกองขึ้นมือ ได้ใช้ครับผมอาจจะ2ใบหา item ขึ้นนะ ดูต่อเลยนะครับอันนี้คืออัลรัมกาจ่าย gauge 1ได้ soul 1นะครับ การ์ดนี้ได้รับ power หน้าหลัง 5,000 นะตามจำนวนการ์ดในช่อง buddy ของเราก็บวกหมื่นไป2 buddy นะ บวกหมื่นบวกหน้าหลังอย่างละหมื่นอ่ะโอ้โหโอ้ยมันก็จะยืน11,000เลยนะยืนเยอะมากถัดมาเลย อิสทาเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากเรามี Legend Dragon ใบอื่นอยู่บนสนามนำ2ใบบนสุดจากกองการ์ดของเราเข้าสู่ช่อง gauge และได้รับ1 life นะได้2 gauge 1 life ก็ถือว่าโอเค มาแล้วครับผม buddy ของเราเทพอัคคีแมกมาฮอรัสนั่นเองนะครับมันบอกว่า จ่าย2 gauge เนาะมี skill double buddy gift นะเมื่อการ์ดที่ลงสนามจากความสามารถของเทพน้ำแข็งนะก็ทำลายการ์ดทุกใบการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบโทษทีนะครับลงมาระเบิด2ก่อนนะครับและจั่ว2นะครับเมื่อเริ่มต้นใน attack phase ของเราหากบนสนามเรามีเทพ ไอตัวน้ำแข็งอะข้างมัน อยู่นะ ไซส์1ทุกใบได้รับ triple นะ มาแล้วเริ่มแรงขึ้นนะเริ่มแรงขึ้นแล้ว ตัวนี้ลงมาอย่าลืมนะยิง2นะครับจั่ว2นะ โอเคถัดมาต่อเลยนะครับกับพิซซ่าฮอลัสนะคนนี้คือคนที่ต้องออกมาตัวแรกนะแล้วถึงจะเป็นตัวไฟนะครับตัวนี้จ่าย2 gauge นะ double buddy call เมื่อการนี้เข้าสู่สนามด้วย buddy call เราสามารถทำการ call อีกตัวหนึ่งโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สนะก็มาเป็นแพ็คคู่ดากอนและราชาทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือด้วยความสามารถการคู่แข่งนะครับก็การครอบให้นะครอบให้ทำให้มันเล่นดุดันขึ้นนะ น่าเล่นจริงๆ ถัดมาครับผม กล้องโฟกัสดีมาก โล่หลักแห่งการป้องกันเสริมควอนคานเวทมนต์โล่ในชื่อการ์ดที่เราไล่ นะครับไม่สามารถถูกยกเลิก นะอ๋อถ้ามันอยู่บนสนามนะ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือโดยความสามารถของการ์ด stand Legend Dragon ทุกใบใน buddy อ๋อโอเคมาช่วย หงายให้นะปกติใน TD เนี่ยมันมีแค่ใบเดียวนะที่จะหงายนะครับอันนี้ก็มาช่วยนะการ์ดทิ้งด้วยเพราะงั้นได้ใช้แน่นอน นะครับอ่ะถัดมาเลยริมนะครับริม Legend Dragon นะเมื่อจบ turn ที่การ์ดนี้ถูกทำ อะไรวะเมื่อจบ turn ที่การ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือนะหากเรามี Legend Dragon อยู่บนสนามเราสามารถนำนักรบน้อย ตัวเนี้ยจากในช่อง drop ของเราหนึ่งใบขึ้นมือได้หากทำได้เกรดหนึ่งแล้วก็ได้ life หนึ่งนะโอ้โหวนของโคตรเก่ง ถัดมาครับผมมาดูใบถัดไปเลย สมาชมานะครับมันบอกว่า เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือนะครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบจากนั้นหากเรามี Legend Dragon อยู่บนสนามนะครับสร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง1หน่วยด้วยนะ ไม่น่าได้ใช้ทุกคนมันมีตัวอื่นน่าใช้อยู่นะ ถัดมาเลยนี่เป็นลายเวทเซต อ้าวแอสการ์ดอันนี้แล้วแต่จะใช้นะ อันนี้เป็นสายมหาเวทนะครับนะพวกเล็กนาล็อกเลยเมื่อเราไล่การ์ดที่มีความมหาเวทในชื่อการ์ดนะเราจั่ว2ใบหุย และนำการ์ดนี้ลงช่อง drop นะแค่นั้นแหละแล้วก็ความสามารถเซตได้1ครั้ง นะ ก็ใช้ได้นะมาเติมมือให้แร็กนาร็อก ทีจูมาอูอันนี้เป็น Legend Dragon และ stand Legend Dragon ทั้งหมดในช่อง buddy ของเราโอเคมีการช่วยแล้วและนำ monster ที่เป็น Dragon และ Legend Dragon ที่มีชื่อต่างกันไม่เกิน2ใบจากกองคือมาหาของด้วยโอเคสับกองการ์ดหลังจากนั้นนำมือ2ใบทิ้ง อะไรนะทิ้งการ์ดในมือของเรา1ใบ นำขึ้น2ใบแล้วทิ้ง1โอเคแค่นั้นแหละ สรุปนะครับงัดขึ้นนะแล้วก็หา2แล้วก็ หากเรานำขึ้น2ใบต้องทิ้ง1นะครับทิ้งมือ1ใบ สบายมาก โล่บ้างโล่ อันนี้เป็น my turn ก็มีนะใครอยากรู้ก็มาเติมได้นะครับหักเลือดหนึ่งนะเป็นโล่นะยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากเรามี Dragon ในช่องซ้ายและขวา เราสามารถทิ้งการ์ดในมือเรา1ใบถ้าทิ้งนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือกลับมาใช้อีก ง่ายมาก ขอแค่หักเลือดเดียวนะ ถัดมาการชี้นำของราชาอาราซัสนะครับหัก2เลือดนะแล้วก็เคาน์เตอร์นะนำ Dragon ที่มีไซส์1จากบนสนามของเราไม่เกิน2ใบกลับขึ้นมือก็คือหนีนะครับ หลังจากนั้นเลือก call Dragon ที่มีไซส์1ไม่เกิน2ใบจากบนมือของเราไซส์1ไม่เกิน2ใบก็คือ call ตัวอื่นได้โดยไม่ต้องจ่ายด้วยนะ call คือโดดหนีแล้วโดดลงมาใหม่ได้นะ ใช้ในช่วง Attack Phase ด้วยนะถ้า turn เราบุกถ้า turn เขาเราหนีนะครับ อุ้ยดี ดีมากดีมาก ถัดมาเลยพิธีกรรมพิธีราชาภิเษกอันพร่างพราวอาโรโคเนโรเนชั่นเฮียอะไรนะอย่างโอ้ยโทษทีทุกคนตืด <laughs> ชื่อไม่อ่านยากทุกคนนำ item ราชาไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดกับ ขึ้นมือและสับกองโอเคหาได้นำ monster Legend Dragon ที่มีชื่อต่างกัน2ใบกับขึ้นมือหานำขึ้น2ทิ้งมือ1เหมือนของเก่าเลยแต่มาช่วยหาเพิ่ม นะครับ เอาโล่มาดูโล่สีฟ้าบ้างอ่ะมันทำอะไรได้มันบอกว่าเลือกใช้อย่างหนึ่งนะอย่างแรกก็คือหากบนสนามเรามี Dragon ที่มีชื่อต่างกัน2ใบหรือมากกว่า stand Legend Dragon 1ใบบนสนามเรานะครับโอเคแล้วก็ใน turn นี้ damage ครั้งต่อไปจะลดลงเป็น0นะครั้งเดียวนะครับ ถัดมาเลยนะนี่อะไร Legend Dragon นะคือป้องกันอีกแล้วจ่าย1 gauge rest การ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบใน turn นี้การ์ดที่เลือกไม่สามารถงัดได้นะ ใช้ได้เมื่อมี Legend อยู่บนสนามนะ Legend Dragon นะ ถัดมาเลยนี่อะไร ปลายน้ำแข็งสัตว์ซัดนะเลือกอย่างหนึ่งนะมันบอกว่าทำลาย monster size 2หรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่ง1ใบทำลายเวทมนต์หรือ item บนสนามคู่แข่งเป็น sideboard ได้นะครับ ถัดมาเลย นะครับใบนี้ภูผาพังทลายนะใน turn นี้คือข้อของ Legend Dragon ทุกใบไม่ลดนะแล้วก็เมื่อ Legend Dragon ที่มีไซส์1ตามการโจมตีทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน1ใบหากทำลายสำเร็จก็สร้างความเสียหายด้วยนะโอ้เก่งมากเลยเหมือนเป็น utility เลยแต่ชี้ไว้อะแล้วมันบอกว่าไซส์1คือไซส์1ทั้งสนามอะติดเทครัวๆทุกคน โอ้โหโกงโกงโกง ตึงเกินไปเปิดไปไหม item ใบถัดไปปลอกแขนแห่งเซเฮลนะครับเคาน์เตอร์นะเลือก monster Legend Dragon บนสนามของเรา1ใบนะสามารถจ่าย1 gauge แล้วก็ rest การ์ดนี้ถ้าทำใน turn นี้ครั้งต่อไปการถูกทำลายยังคงอยู่นะครับ ยังคงอยู่ต่อไป ถัดมาเลยนะนี่คืออะไร ซูมโฟกัสซิโอ้เคสทาริกโทนนะเป็น item บัลลังก์นะจ่าย gauge 1นะเมื่อ Dragon บนสนามของเราจะออกจากสนามเราสามารถนำการ์ดนี้ลง drop เพื่ออยู่ต่อนะแล้วก็มี skill ดู rest การ์ดนี้หากทำดูใบบนสุด5ใบนำ monster Legend Dragon ไม่เกิน1ใบที่ดูนะขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้ เก่งเก่งเก่งนะครับ อ้าวมีไม้ตายด้วยมาดูหน่อย สวยมากสวยมากนึกว่า Vanity นะไล่กันนี้ได้เรามี Dragon และราชาบนสนามจ่าย2 gauge สร้างความเสียหายใส่ไปที่คน2หน่วยตาม2หน่วยตามจำนวน monster Dragon บนสนามของเราหลังจากนั้นจบ final phase อ๋อก็คือไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้ว นะครับก็2ตามนั้นก็คือ2 4สร้างความเสียหายคู่แข่ง2หน่วยตามจำนวน monster ก็อาจจะ4เนาะ2ตัวก็4ได้ใช้เฮ้ย นี่มันรีมาอย่างนั้นเหรอโอ้โห ยิงตามจ่ายมันรีมานะ XGD 04ด้วยนะจ่าย2 gauge นะครับ ยิงเท่ากับ critical ของช่องกลางเรานะถ้าช่องกลางเรามี2ใบของ Chaos หรือว่าจะเล่นแอสการ์ดก็ได้นะเป็นริวนะครับก็พองมาก็ยิงคลิตามนั้นก็ขี้แตกแตนนะครับได้ใช้ นะครับ โอ้โหและแถม flag Legend มาให้ด้วยคุ้มมากทุกคนนะฮะเดี๋ยวเบ้ขออนุญาตวางนิดนึงมันอาจจะออกนอกเฟรมไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูได้นี่ก็รีมาให้โอ้มันรีมาให้แบบนี้คือ นั่นเลยนะ เนี่ยไอสายจอมมารเนี่ยทุกคน คือแอสการ์ดของเก่านี่มันรีมาให้ด้วยเลยเนี่ยที่ผิด เทคผิดไปนะเขารีกลับมาให้เราด้วยนะเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากกับกล่องเดียวนะครับแก้ไขความผิดพลาดมาเต็มกล่อง ความใส่ใจนะทุกคนนะนี่ก็คือสิ่งที่ดีนะครับเดี๋ยวเพเรียงไว้ให้ละกันนะเดี๋ยวเพจะถ่ายรูปให้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูหลังกล่องกันสักนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันค่อนข้าง น่าสนใจนะครับหลังกล่องนะใครอยากหาหลังกล่องแยกก็มีเหมือนกันนะก็สามารถมาดูได้นะครับ โอเค เรียงไว้ให้ดู เรามาดูหลังกล่องกันก่อน 3 2 1 จัดไปนี้ ได้เป็นแบเรียลนะใครอยากรู้ว่า skill แบเรียลเป็นยังไงครับรอดูคลิปถัดไปเลยนะครับในกล่องนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Acapital BG Card Shop ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ